ครับสำหรับตัวเคส iPhone นะมีเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเคส iPhone 16 ซีรีส์นะครับ มีหลายรุ่นให้เลือก หลายสีให้เลือกนะครับ นี่เป็นขอบดำนะครับ เป็นเคสใสนะครับ เป็นด้านหลังแข็งนะครับ ด้านข้างเป็นยางยืดหยุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กับ iPhone 16 กันดูนะครับ นะครับ เป็นเคสใสนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านข้างที่ Camera Control นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ รองรับการชาร์จแบบ MagSafe นะครับ มีตัววางนะครับสำหรับหลายคนที่ต้องการวางดูวิดีโอต่างๆนะครับ ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จ MagSafe ดูนะครับ นะครับ ก็ชาร์จก็ปกตินะครับ